รายการวันที่ สิบสาม มกราคม จ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชีให้บริษัทให้กับบริษัท เอ็กเพรส ซอฟต์แวร์ กรุ๊ป จำกัด เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทำการหักหักภาษี ณ ที่จ่าย ตามมาตรา สาม เตรส หักภาษีในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ เข้าระบบโปรแกรม Smart Bid นะคะ เลือกระบบซื้อและสั่งซื้อนะคะ กด Workflow ค่ะ Invoice บริการนะคะ เป็นการบริการ ก็คือเชื่อ อันนี้คือเราจ่ายสดนะคะ ในโจทย์มันให้มาว่าเป็นเงินสด เราก็คลิกที่ซื้อสด โอเคค่ะ เอฟ สาม เพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ เลข เลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะใส่แค่เลขที่อ้างอิงค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ วันที่เอกสาร วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โอเค กดผู้ขายค่ะ ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ โจทย์ให้มาว่าเราจ่ายค่าคอมพิวอบรมโปรแกรมบัญชีบริษัท เอฟ พี Software Group กดเลือกนะคะ โอเค ค่ะ เรามาดูที่รายการสินค้านะคะ ที่ตัวทีเราจะใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ขอโทษค่ะ ใส่จุด แล้วก็อันนี้เป็นค่าบริการ เราก็เลือกที่รหัสสามค่าบริการนะคะ รหัสสินค้า รหัสสินค้าเราจะใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ในที่นี้มันยังไม่มีนะคะ เราก็ต้อง เอฟ สาม เราก็ต้องเพิ่มนะคะ เอฟ สาม เพิ่ม ค่าอบค่าเพิ่มนะคะ ขอโทษนะคะ เราต้องเลือก เอฟ สาม เพิ่ม E ขีดศูนย์ห้า เป็นค่าอบรมโปรแกรมบัญชีนะคะ บัญชีนะคะ กลุ่มสินค้า เราจะมาที่ยูที่กลุ่มสินค้านะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ มันจะขึ้นมาแค่เครื่องประดับเราก็ต้องเพิ่มนะคะ รหัสสินค้าเป็นรหัสศูนย์สองนะคะ ชื่อ ค่าจ้างและค่าบริการค่ะ บันทึกค่ะ เราก็เลือกรหัสสองนะคะ ค่าจ้างและค่าบริการค่ะ มาดูที่หน้าสองนะคะ มาดูที่หน้าสองหน่วยนับนะคะ หน่วยนับเราก็ต้องใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ หน่วยนับเราก็ทำการเพิ่มเหมือนกันค่ะ ในที่นี้หน่วยนับก็ใส่รหัสสองไปนะคะ หน่วยนับค่าบริการเราจะนับเป็นครั้งนะคะ บันทึกค่ะ แล้วก็เลือกที่ครั้งนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ yes นะคะ โปรแกรมบัญชีชนิดที่สามโอเค ถูกต้อง จำนวน จำนวนหนึ่งครั้งนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นบาทนะคะ หนึ่งหมื่นบาท ภาษีหักณที่จ่าย ภาษีหักณที่จ่ายเราจะเปลี่ยนเป็น Y นะคะ ประเภทเอกสาร เอ็กซ์ แอล ใบภาษีหักณที่จ่ายบริษัทนะคะ อันนี้คือถูกต้องแล้ว เลขที่อ้างอิง ใส่เลขที่อ้างอิงนะคะเราจะใส่เลขที่อ้างอิง สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เงื่อนไข ที่ยื่น ตึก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  เงื่อนไขภาษี เราจะใส่แล้วก็ enter เราจะใส่เลขหนึ่งนะคะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายมาตราหนึ่งเหมือนกันนะคะ มาตราสามเจ็ดนะคะ ประเภทเงินได้ ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีค่ะ หนึ่งหมื่นบาทภาษี โจทย์ให้มาภาษีสามเปอร์เซ็นต์ คลิกสามร้อยบาท เสร็จเรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราจะทำการบันทึกนะคะ ระบบกำลังลงบัญชีให้เราอยู่นะคะ มันจะลิงก์ขึ้นมาว่า เดบิตซื้อสด หนึ่งหมื่น บาท เดบิตภาษีซื้อ เจ็ดร้อย บาท เครดิตเงินสด หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท เครดิตภาษีเงินได้ หักณที่จ่าย สามร้อย บาท กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เรายังไม่พิมพ์นะคะ กด no ค่ะ กด Escape ออกค่ะ yes ค่ะ อันนี้คือเราบันทึกรายการวันที่ สิบสาม มกราคมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Escape ออกเลยค่ะ